ดีผักปลูกง่ายกำไรงามต้องนี่เลยนะคะ ผักบุ้งค่ะ ซันมาซันมามือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ผักบุ้งรอบที่แล้วเก็บขายไปหมดแล้วค่ะ รอบนี้ก็เลยทำแปลงใหม่นะคะ ตรงด้านหน้านี้ก็คือแปลงผักบุ้งนะคะ ฝั่งโน้นปลูกไปแล้วหนึ่งแปลงแล้วก็ที่เหลือเม็ดผักบุ้งมันหมดค่ะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่ รอบนี้ซื้อมาแบบนี้นะคะ ผักบุ้งเป็นผักปลูกง่ายนะคะ เป็นผักขายดี ใช้เวลาปลูกไม่นานค่ะ รอบนี้ที่ใช้ก็จะเป็นพันธุ์ไผ่ทักษิณนะคะ ถุงนี้ก็หนึ่งกิโลนะคะ ฝั่งนี้เป็นต้นถั่วพูนะคะ และที่ปลูกผักบุ้งนี้ก็คือเป็นค้างใต้ต้นถั่วพูค่ะ ระหว่างที่รอถั่วพูมันต้นสูงก็เลยปลูกผักบุ้งไว้ก่อนค่ะ